สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของพวกเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวเกี่ยวกับรถถังคันหนึ่งที่เพิ่งจะเป็นข่าวมาเมื่อไม่กี่วันที่แล้วนี่เอง ข่าวที่มีนะครับผมทหารไทยเสียชีวิตนะครับผมจากอุบัติเหตุรถถังคว่ำซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองนายด้วยกันทางเราเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับผมซึ่งก็ได้มีแฟนคลับนะครับผมน้องๆพี่ๆหลายคนเนี่ยทักมาถามผมว่าพี่เจษพี่เจษผมดูข่าวเนี่ยเหตุการณ์รถถังคว่ำเนี่ยเลยสงสัยว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับผมเพราะรถถังเนี่ยน่าจะเป็นยานพาหนะที่หนักถูกไหมแล้วก็มีศูนย์ถ่วงที่มีความ balance มากกว่ารถเกิดอะไรขึ้นนะครับผมทำไมถึงคว่ำจนมีผู้เสียชีวิตได้ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมาให้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็จะมาพูดถึงรถถังรุ่นนี้ด้วยนะครับผมซึ่งนั่นก็คือรถถัง FV หนึ่งศูนย์หนึ่ง Scorpion ตัวรถถังรุ่นนี้เนี่ยนะครับผมจริงๆเนี่ยหลายประเทศเนี่ยนะครับผมเขาก็จัดมันอยู่ในคลาสของ Light Tank หรือว่ารถถังเบา และก็มีหลายที่นะครับผมที่จัดมันไว้เป็น ซี วี อาร์ หรือว่า Combat Vehicle Reconnaissance หรือยานเกราะลาดตระเวนนั่นเอง มันเนี่ยนะครับผมเป็นรถถังสายพานตีนตะขาบขนาดเล็ก และมีน้ำหนักเบานะครับผมถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในรถถังยุคใหม่ที่เบาที่สุดในโลกคันหนึ่งเลย และน้ำหนักเบาอย่างเดียวไม่พอนะครับผมรถถังคันนี้เนี่ยเร็วมากๆเลยด้วย เร็วขนาดไหนเนี่ยเรียกได้ว่านะครับผมมันเคยได้รับรางวัลจาก Guinness World Record ว่าเป็นรถถังที่สามารถทำความเร็วได้สูงที่สุดนะครับผมถึง แปดสิบสองจุดสองสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงในปี สองพันสอง นะครับผมโอ้โหก็เรียกได้ว่าเคยเป็นรถถังที่เร็วที่สุดในโลก ปัจจุบันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีรถถังที่ทำความเร็วได้มากกว่านี้ไหมแต่ว่าสำหรับรถถังนะครับผม แปดสิบ กิโลเมตรกว่าชั่วโมงเนี่ยถือว่าเร็วมากๆแล้ว เจ้ารถถังคันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรถถังสัญชาติอังกฤษที่ถูกผลิตนะครับผมและออกแบบโดยบริษัท Alvis ซึ่งก็เป็นบริษัทที่ขึ้นชื่อในเรื่องการผลิตยานยนต์อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเรามาดูประวัติศาสตร์ของมันกันเล็กน้อยแล้วกัน ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยนะครับผมบริษัท Alvis เนี่ยได้สามารถชนะงานประมูลของกองทัพบกอังกฤษที่ต้องการนะครับผมยานพาหนะสายพานตีนตะขาบ รุ่นใหม่ที่จะมาทำหน้าที่เป็น ซี วี อาร์ หรือว่า Combat Vehicle Reconnaissance โดยที่ในตอนแรกเนี่ยบริษัท Alvis เนี่ยนะครับผมได้ทำการผลิตตัว Prototype หรือว่าตัวต้นแบบเนี่ยออกมาถึง สามสิบ รุ่นด้วยกัน โดยช่วงแรกของการออกแบบและผลิตตัว prototype ออกมาเนี่ยเรียกได้ว่าไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมสร้างออกมาได้ตรงเวลาและอยู่ภายใน budget อยู่ภายในงบประมาณด้วย ซึ่งพวกรถถังตัวต้นแบบเนี่ยก็ได้ถูกส่งนะครับผมเพื่อไปทดลองกับสภาพอากาศที่เรียกได้ว่าทั้งหนาวจัดและร้อนจัดเลยนะครับผมเอาไปใช้ตั้งแต่ในนอร์เวย์ออสเตรเลียอาบูดาบีไปจนถึงแคนาดา เพื่อให้ทดสอบว่าเฮ้ยรถถังคันนี้เนี่ยมันใช้ได้ทุกสมรภูมิทุกภูมิประเทศ เพราะด้วยความที่บทบาทมันเนี่ยนะครับผมเป็นรถถังเบาและเป็น ซี วี อาร์ เนี่ยลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งของยานเกราะประเภทนี้เนี่ยมันคือต้องเร็วคล่องตัว น้ำหนักเบาขนาดเล็กและใช้ได้ในทุกสมรภูมิทุกภูมิประเทศ เพื่อตอบโจทย์การเป็นยานพาหนะลาดตระเวนของมัน ซึ่งก็เรียกได้ว่าเจ้า Scorpion เนี่ยนะครับผมทำได้อย่างไร้ที่ติจนในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยนะครับผมการทดสอบทุกอย่างเนี่ยก็สำเร็จเสร็จสิ้นไป ทางกองทัพบกอังกฤษเนี่ยก็ได้ตกลงนะครับผมทำการจัดซื้อนะครับผมรถถังคันนี้เนี่ยเป็นล็อตแรกที่ สอง ร้อยเจ็ดสิบห้า คัน และเพิ่มมาในทีหลังนะครับผมเป็น สามร้อยสิบสาม คัน โดยที่ผลิตออกมาเร็วมากนะครับผม batch แรกเนี่ยเสร็จภายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ก็คือภายใน สอง ปีเท่านั้นเองนะครับ เพราะเรียกได้ว่าด้วยความที่มันเป็นรถถังขนาดเล็กนะครับ และเทคโนโลยีทันสมัยต่างๆเนี่ยก็พูดตรงๆว่าไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ มันถึงสามารถสร้างออกมาได้รวดเร็วขนาดนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเจาะกันหลังจากนี้นะครับผมว่ามันเนี่ยมีสเปคเป็นยังไงมีลักษณะเป็นยังไง โดยที่นะครับผมหน่วยทหารหน่วยแรกที่ได้ทำการนำเจ้ารถถังสกอร์เปียนมาประจำการนั่นก็คือหน่วย Household Cavalry หรือหน่วยทหารม้ารักษาพระองค์ซึ่งประกอบไปด้วยกรมทหารม้าสองกรมนะครับซึ่งในภายหลังเนี่ยนะครับผมบริษัทอาวิสเนี่ยก็ได้ทำการสร้างนะครับผมรถถังสกอร์เปียนมาเพื่อเติมเต็มให้กับหน่วยอื่นๆในกองทัพอังกฤษนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกกองทัพอากาศนะครับผมหรือแม้กระทั่งส่งออกไปยังต่างประเทศเนี่ยรวมๆแล้วอีก สามพัน กว่าคันเลยนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่ซื้อรถถังสกอร์เปียนคันนี้เนี่ยมีหลายประเทศมากๆเลยนะครับผมเยอะมากๆใน Southeast Asia หรือว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเราเนี่ยก็มีนะครับผมหลายประเทศเลยที่ใช้รวมไปถึงประเทศไทยเราด้วยนั่นเองซึ่งก่อนที่ผมจะมาพูดถึงสเปคมันนะครับผมขอพูดถึงข้อดีก่อนว่าทำไมนะครับผมเขาถึงเลือกใช้รถถังประเภทนี้กันโดยเฉพาะใน Southeast Asia ของเราดูจากแผนที่นะครับผมโอ้โหประเทศ Southeast Asia ทางตอนใต้ไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยมาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียบรูไนต่างก็เป็นลูกค้านะครับผมซื้อเจ้าสกอร์เปียนนี้มาใช้ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีการดัดแปลงสเปคแยกย่อยไปอีกเล็กน้อยนะครับผมให้มีความแตกต่างตามการใช้งานของตัวเองแต่สิ่งหนึ่งนะครับผมที่ประเทศเหล่านี้ที่ได้พูดไปเมื่อกี้เนี่ยมีเหมือนกันคืออะไรนะครับใช่แล้วครับทุกคนประเทศพวกนี้เนี่ยเป็นประเทศเกาะซึ่งนะครับผมสภาพภูมิประเทศในประเทศที่เป็นเกาะเนี่ยแน่นอนนะครับผมพื้นที่ใช้งานรถถังเนี่ยมันน้อยแล้วก็ใช้งานได้ยากประกอบกับพื้นดินเนี่ยนะครับผมมันจะเป็นพื้นดินที่ไม่ได้แข็งนะครับผมมันจะนุ่มทำให้รถถังถ้าเกิดมีน้ำหนักมากเนี่ยมันก็อาจจะติดหล่มได้ง่ายซึ่งเจ้าสกอร์เปียนคันนี้เนี่ยนะครับผมเป็นรถถังที่มี low ground pressure ทำให้มันสามารถวิ่งบนพื้นที่เหล่านี้ได้อย่างสบายๆอันนี้เนี่ยเป็นจุดแข็งข้อแรกของมันนะครับผมส่วนจุดแข็งข้อที่สองเนี่ยนอกจากน้ำหนักเบาแล้วเนี่ยอย่างที่เราบอกว่ามันมีขนาดเล็กนะครับทำให้มันเนี่ยสามารถนะครับผมเป็นยานพาหนะที่ใช้งานในปฏิบัติการ airborne ได้นะครับผมหรือการส่งกำลังทางอากาศเจ้ารถถังสกอร์เปียนคันนี้เนี่ยนะครับผมอย่างที่เราบอกไปว่าทางกองทัพอากาศของอังกฤษเนี่ยนะครับผมที่เป็นหน่วยพลร่มเนี่ยก็ได้เอารถถังคันนี้เนี่ยนะครับผมมาใช้เพราะด้วยความที่มันมีขนาดเล็กและเบาเนี่ยมันสามารถโดยสารนะครับผมเครื่องบิน Lockheed ซี หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งลำนะครับผมใส่รถถังสกอร์เปียนไปได้ถึงสองคันแล้วก็สามารถ airdrop ลงไปยังพื้นที่เป้าหมายได้อย่างง่ายดายก็นี่แหละครับผมเป็นฟีเจอร์ที่ทำให้หลายๆประเทศเนี่ยซื้อรถถังคันนี้มาใช้กันซึ่งทีนี้เนี่ยเรามาเจาะกันที่สเปคกันทีละอย่างเลยดีกว่านะครับว่าปืนของมันเป็นยังไงเกราะของมันเป็นยังไงเครื่องยนต์ของมันเป็นยังไงเริ่มกันที่ข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับรถถังคันนี้เนี่ยมีความยาวนะครับผมทั้งคันเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสอง เมตรความกว้างอยู่ที่ สองจุดหนึ่ สามสี่ เมตร และความสูงอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตร น้ำหนักทั้งคันเนี่ยอยู่เพียง แปดจุดศูนย์เจ็ด ตันเท่านั้น ใช้พลรถถังทั้งหมดนะครับผมเพียง สาม คนนั่นก็คือ พลขับ พลปืน และผอบอรถถัง ซึ่งทีนี้เนี่ยถ้าพูดกันถึงสเปค เริ่มกันที่ Armament หรือว่าส่วนของอาวุธก่อนเลยนะครับ Scorpion นะครับผมตัวหลักที่เป็นตัวที่ถูกใช้โดยกองทัพอังกฤษเนี่ยมันจะมีปืนหลักนะครับผมเป็นปืนรุ่น แอล ยี่สิบสาม เอ หนึ่ง เป็นปืนขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตรแบบ low velocity นะครับผมหรือว่ามีความเร็วที่ไม่มากสักเท่าไหร่ เจ้าปืนหลักของมันเนี่ยนะครับผมสามารถยิงได้ด้วยความเร็ว หก นัดต่อ หนึ่ง นาที ก็จัดว่าเร็วมากเลยนะครับผมสำหรับปืนหลัก และมีระยะหวังผลนะครับผมอยู่ที่ประมาณ สองจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งเจ้ารุ่นนี้เนี่ยนะครับผมสามารถยิงกระสุนได้ไม่มากเหมือนกันนะครับผมยิงลูก เอช อี ลูก เอช อี เอส เอช หรือว่า H ลูก smoke นะครับผมและ canister ซึ่งหลักๆเนี่ยนะครับผมมันจะเอาไว้ใช้โจมตีเป้าหมายที่เป็น soft target หรือไม่ก็ยานเกราะที่ไม่ได้มีเกราะหนาสักเท่าไหร่นะครับ เพราะด้วยความที่มันเป็นปืนแบบ low velocity นะครับผมมันจึงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเอาไว้ใช้ทำลายรถถังฝ่ายศัตรู แบบพวก main battle tank คันอื่นๆ ที่จะสามารถยิงลูก HEAT ยิงลูก sabot ยิงกระสุนเจาะเกราะต่างๆ ได้ เจ้า Scorpion เนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาแบบนั้น โดยที่สามารถบรรจุกระสุนได้ทั้งหมด สี่สิบถึงสี่สิบสอง ลูกแล้วแต่ประเภท ส่วนอาวุธรองของมันเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นปืน แอล เจ็ด จี พี เอ็ม จี นะครับผมซึ่งเป็นปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง ที่เป็น coaxial หรือว่าปืนกลป้อมปืน นั่นแหละครับผมเป็นอาวุธของรถถังคันนี้ ฟังดูก็ไม่ได้รุนแรงร้ายกาจอะไรเลยถูกไหม นอกจากนี้เนี่ยนะครับผมก็ยังมีเครื่องปล่อยควันนะครับผมหรือ smoke discharger เนี่ยอยู่อีก สอง ด้าน ซึ่งถ้าพูดกันถึง armament หรือส่วนของอาวุธเนี่ยนะครับผมจุดที่แย่ที่สุดของรถถังคันนี้ที่ทหารเขาออกมาบ่นกันเลยเนี่ยนะครับผมนั่นก็คือป้อมปืนของมันเนี่ยไม่ใช่ป้อมปืนอัตโนมัตินะครับมันต้องใช้ hand crank หรือว่าใช้มือหมุนเอาทำให้เวลาถ้าเกิดเจ้ารถถังคันนี้ต้องต่อสู้เนี่ยมันจะช้ามากๆเลยในการเล็งเป้าหมาย ซึ่งอันนี้ถ้าถามผมเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นจุดที่เสียเปรียบที่สุดแล้วเพราะอย่าลืมว่ารถถังคันนี้เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อสู้กับยานเกราะที่เกราะไม่หนาหรือว่าพวกรถล้อยางต่างๆ ยานพาหนะพวกนั้นเนี่ยมันก็เคลื่อนที่ได้ไวถูกไหมถ้าเกิดต้องใช้มือหมุนเนี่ยมันอาจจะไม่ทันเอาก็ได้ ทีนี้มาดูกันที่หมวดต่อไปนะครับผมคือหมวดของเครื่องยนต์หรือ Engine เครื่องยนต์ตัวแรกดั้งเดิมของมันเลยเนี่ยนะครับผมมันคือเครื่องยนต์รุ่นจากัว เจ หกสิบ Mark หนึ่งร้อย บี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ขนาด สี่จุดสอง ลิตรเองนะครับ เรียกได้ว่าถือว่ากินน้ำมันน้อยมากๆนะครับถ้าเทียบกับรถถังคันอื่นๆ ซึ่งในภายหลังเนี่ยมันก็ถูกนะครับผมเปลี่ยนเป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นของ Cummins หรือเครื่องยนต์ของ Perkins นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยนะครับผมอาจจะเป็นจุดที่ทำให้รถถังคันนี้เนี่ยได้เปรียบที่สุดนั่นก็คือความเร็วของมันด้วยน้ำหนักที่เบาและเครื่องยนต์นะครับผมที่มากพอในการใช้งานเนี่ยนะครับผมมันจึงทำให้รถถังคันนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้อยู่ที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนบกนะครับและนะครับผมและสามารถทำความเร็วได้สูงสุด ห้าจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในน้ำหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยในน้ำคืออะไรมันวิ่งบนน้ำได้ด้วยเหรอ ใช่นะครับผมแต่ว่ามันต้องติดตั้งอุปกรณ์พิเศษที่มีชื่อว่า flotation screen ก็คืออุปกรณ์ amphibious นะครับผมทำให้มันสะเทินน้ำสะเทินบกต่อไปเนี่ยมาเข้าหมวดหมู่ของเรื่องเกราะของมันกันดีกว่าโอ้โหเกราะของมันเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็น light tank และเป็น ซี วี อาร์ ในตัวเนี่ยนะครับก็อย่าไปตั้งความหวังกับมันมากว่ามันจะเป็นเกราะที่หนาอะไร จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมมันเป็นรถถังที่เกราะเนี่ยเข้าขั้นบางมากๆเลยด้วยความที่มันมีน้ำหนักทั้งหมดเนี่ยนะครับผมรวมกันเนี่ยเพียงแปดตันเท่านั้นเกราะของมันเนี่ยนะครับผมเป็นเกราะอลูมิเนียมหนาเพียง สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นเองซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้นะครับผมว่าอลูมิเนียมเนี่ยเป็นหนึ่งในโลหะที่ถือว่านิ่มที่สุดเมื่อเทียบกับเหล็กหรือโลหะประเภทอื่นๆและจากข้อมูลเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่ารถถังคันนี้เนี่ยมันสามารถกันได้เพียงกระสุนขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางนะครับผมขนาดเล็กเนี่ยก็ตั้งแต่พวกปืนเล็กยาวอะไรพวกนี้นะครับผมไปจนถึงขนาดกลางนั่นก็คือประมาณนะครับผม สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตรซึ่งต้องยิงจากระยะไกลกว่า สองร้อย เมตรด้วยนะครับผมมันถึงจะกันได้เรียกง่ายๆว่าถ้าเกิดมันเจอกับรถถังคันอื่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคันไหนก็ตามต่อให้เป็นรถถังเก่าๆอย่าง ที ห้าสิบห้า เลยเนี่ยหรือผมให้เป็น ที สามสิบสี่ ยุคสงครามโลกเลยถ้ามายิงใส่เจ้าสกอร์เปียนนะครับผมมั่นใจว่าบึ้มแน่นอนเพราะมันไม่ได้มีระบบเกราะอะไรที่ทันสมัยเหมือน เอ็ม บี ที นะครับซึ่งต้องขอย้ำกันอีกรอบหนึ่งว่าไอ้รถถังคันนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกสร้างมาเหมือนกับรถถังที่เอาไปใช้รบในยูเครนที่เป็นรถถัง เอ็ม บี ที แบบพวกเลปเพิร์ดแบบ ที เก้าสิบ แบบ เอ็ม วัน เอ แบรม ไม่ใช่นะครับผมเกราะของพวกนั้นเนี่ยโอ้โหจะคนละเรื่องกับเจ้ารถถังคันนี้เลยเพราะมันถูกสร้างมาให้รับการโจมตีจากรถถังของศัตรูและทำลายรถถังของศัตรูได้นะครับเจ้าสกอร์เปียนเนี่ยมันมีหน้าที่เพียงแค่ลาดตระเวนหรือไม่ก็เอาไว้ใช้ทำลายรถถังคันนี้เนี่ยนะครับผมสกอร์เปียนที่เพิ่งคว่ำไปเนี่ยนะครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นและคว่ำได้ยังไงและทำไมเนี่ยกับการที่รถถังคว่ำเนี่ยนะครับผมถึงมีผู้เสียชีวิตถึงสองนายด้วยกันในข่าวเนี่ยนะครับผมเขาบอกว่ารถถังสกอร์เปียนคันดังกล่าวเนี่ยนะครับผมเกิดอุบัติเหตุจากการเลี้ยวหักหลบรถ เอฟ ที เอส ซึ่งเป็นรถบรรทุกเพื่อที่จะเดินทางนะครับผมเข้าพื้นที่รวมพลสุดท้ายในภารกิจตีโต้ตอบซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในการซ้อมรบโดยที่จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับผมมันเป็นโค้งหักศอกทำให้มีทัศนวิสัยที่จำกัดมากๆเลยนะครับเมื่อรถถังสกอร์เปียนเนี่ยนะครับผมได้ขับมาแล้วมาเจอกับรถบรรทุกตรงทางโค้งเนี่ยซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะขับมาด้วยความเร็วที่ค่อนข้างจะสูงทั้งสองคันเหมือนกันทำให้ทั้งสองคันเนี่ยหักหลบไปทางด้านซ้ายนะครับผมแต่ว่าพลขับของสกอร์เปียนเนี่ยน่าจะมองไม่เห็นเนื่องจากทัศนวิสัยที่ไม่ดีว่าด้านซ้ายของตนเนี่ยนะครับเป็นเนินดินทำให้เมื่อขับขึ้นไปเนี่ยนะครับผมรถถังเนี่ยล่วงลงไปในคูข้างทางนะครับผมและทำให้เกิดการพลิกตะแคงทำให้พลปืนและผบ.รถถังนะครับร่วงกระเด็นออกมาจากตัวรถซึ่งก็น่าจะได้รับบาดเจ็บจากตอนนั้นเนี่ยแหละครับซึ่งในตอนแรกเนี่ยทั้งสองเนี่ยนะครับผมหมดสติไปแต่ว่าพอนำส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับผมทั้งสองก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์กันที่เหตุการณ์เนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมด้วยความที่อย่างที่เราบอกไปว่ารถถังสกอร์เปียนเนี่ยนะครับผมเป็นรถถังที่มีมวลเบาเพียงแปดตันเท่านั้นเองนะครับและก็มีขนาดที่เล็กมากๆเลยทำให้การทรงตัวของมันเวลาขับไปเสยเนินดินเนี่ยและถ้าเป็นเนินดินที่มีความชันมากเป็นโค้งหักศอกและมาด้วยความเร็วที่ค่อนข้างจะสูงเนี่ยก็ไม่แปลกเลยนะครับผมที่มันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะอย่าลืมว่ารถถังเนี่ยก็เป็นยานพาหนะเหมือนกันนะครับยานพาหนะเนี่ยเกิดอุบัติเหตุได้ทุกอย่างแหละอยู่ที่มีโอกาสเกิดขึ้นมากหรือน้อยหรือความเสียหายที่ได้รับเนี่ยมากน้อยเพียงใดก็สามารถเก็บเหตุการณ์นี้เนี่ยเป็นอุทาหรณ์ได้เลยนะครับผมว่าเออรถถังเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เกิดอุบัติเหตุได้นะเกิดได้เหมือนกัน ท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างนะครับผมกับเหตุการณ์นี้ ถ้าอยากฟังเรื่องราวไหนอีกเนี่ยนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกเรากันมาได้นะครับทุกคน วันนี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับ ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากเลยครับ